สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลยเดี๋ยวคุยทีเนี้ยทุยเนี่ยมันไม่มีเดี๋ยวช่างใหญ่จะ ยกทุยขึ้นนะครับ
จ้ะยกคุยกันให้มันฟูๆ
ยกทุยให้มันสวย
ไม่ชอบแฝกจ้ะใช่
คือมันฟูอยู่แล้ว นะครับ
<laughs>
แล้วเห็นช่างใหญ่ผ่านทางช่องทางไหนครับเนี่ย
ฟังดูตลอดเลยจ้ะดูใช่
ดูตลอดเลยเหรอสนุกไหม
ดูแบบคุยสนุก
ดูอยู่ใน YouTube หรือ Facebook
ใช่ก็ส่วนมากลูกจะเป็นคนเปิดให้นะจ๊ะ
เหรอ
จ้ะแล้วทีนี้โทรศัพท์มันหายแล้วก็ หายหมดเลยทีนี้บอกว่าไปเองดีกว่าไปสะพานใหม่
เหรอ โอ้โห
เราเป็นอยู่นี้ยังไงแถวนี้จ้ะ
อยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ใช่
ยังไงก็เจอช่างใหญ่หาตัวไม่ยากหรอก
ใช่เพื่อนก็บอกเดี๋ยวไปทำมาดูก่อนเดี๋ยวจะไปด้วย
<laughs> ครับครับ
<laughs> จ้า
นะครับก็ จะตัดประมาณความยาวประมาณนี้นะ ตัดเลย ตัดไปเลย ยืดลงมาแล้วก็ตัด หาฐานก่อน ตัดให้มัน ทรงมันลอยขึ้นมาก่อนนะ เสร็จแล้วนะเราหลังจากเราได้ความ ฐานทรงเรียบร้อยนะทีนี้ก็ยกขึ้นมานะยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเนี่ย90 องศานะก็ตัดปลายออกตัดไปพอยต์คัตติ้งนะ ตัดเอาทรงนะไม่ได้ตัดให้เน้นให้สั้นให้บางนะเพราะทรงเนี้ยเราต้องตัดให้มันหนา เพราะฉะนั้นลดการสไลด์น้อยที่สุด สไลด์น้อยอ่ะจะสไลด์เยอะ ยั้งมือหน่อยยั้งมือหน่อยนะ เราเน้นตัดให้ได้ทุยสวย มาทุยขึ้นมาแล้วที่กลาง กลางใบหูนะครับแล้วก็ ยืดลงมาเลย ยืดลงมา แล้วก็ยกขึ้น ตัดพอยต์ พอย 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 นะความทุยขึ้นมาแล้ว ผมจะให้ทุยเลยศูนย์ราชการไปเลยนะ ดีไหมเอาศูนย์ราชการหลักสี่ไปเลย
ใช่ <laughs>
ใครเสียงใครไลน์ของป้าปะ
ใช่
รับไม่รับไม่รับชั่วโมงนี้ ยกผมนะครับ4-5 องศาแล้วตัดพอยต์นะ มายืดลงมาเลย ผมมันสักกระตังมากเลย
จ้ะ
ทั้งทำทั้งสีใช่ไหมแล้วก็ทำทั้งดัด
ใช่จ้ะใช่ใช่
แล้วบำรุงบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้บำรุงหรอก
<laughs> <laughs> บำรุงเยอะๆนะทำเคมีอ่ะ
จ้ะ ได้จ้ะ
อยู่ลงมาเลย
และอาจารย์ได้ขายไหมคะ
อะไรนะ
ใครที่ยาบำรุงมันก็เวลาเราสระผมเสร็จ
มันมีตัว hair mask ครับเป็นทรีทเมนต์บำรุงมันจะช่วยให้ผมมันไม่ร่วงด้วย
จ้ะ
นะครับแล้วก็ทำให้ผมมันนุ่ม มีอาหารผมด้วยของ ไซนอสนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้ช่างเขาแนะนำให้
จ้ะได้จ้ะ
ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นวันนี้
ใช่ใช่
ตอนนี้ผมอะ
อายุก็มากแล้ว
ตอนนี้อาการสภาพเส้นผมนี่คือมัน ICU อะ
<laughs> ใช่
ต้องหาหมอด่วน
ใช่จ้ะใช่
<laughs> ถ้าผมดึงอะผมคิดว่าขาดเห็นไหมเนี่ยดึงก็ขาดเลยเนี่ย
ใช่ ผม ผมไม่ผมมันก็ไม่แข็งแรง
ผมไม่แข็งแรงแต่ว่าร่างกายแข็งแรงไหม
ใช่จ้ะ ร่างกายก็ช่วงนี้ก็ไม่แข็งแรง <laughs> สู้จ้ะ
<laughs> สู้ๆสู้ๆ ขีดลงมาขีดลงมาก็ตัดธรรมดาเลยเนี่ย ไม่มีอะไร ขีดลงมา ก็ตัด แบ่งผมสองชั้นเลยนะครับ สองชั้นนะครับแล้วก็ ตัดหาฐานเลยฐานความยาวเนี่ย ฐานความยาวมันอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ตัด แต่งทรงแล้วก็ ขีดลงมา สไลด์ นะครับ ตัดข้างซ้ายแล้วก็มาตัดข้างขวา หรือลากลงมาเลยนะ ลากลงมาเลยแล้วก็ตัด เท่ากับฐานทรง โอเคฐานทรงอ่ะมันเท่ากันแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับเช็คดูให้ดี คิ้วป้านี่ไปสักมาหรือว่าเขียนมาเนี่ย
คิ้วเป็นซักจ้ะจ้ะ
สวยเลยเราเขียนเติมนิดนึงใช่ไหม
เราต้องเติมนิดนึงเพราะว่ามัน
ก็อยากจะได้สีแล้วก็สักก็ใส่มาเลย
ซักสีดำเกินก็เลยต้องเช็ดมาเช็ดมันออก
ต้องหาดินสอที่มันเป็นสีพวกน้ำตาลอ่ะบอล
จ้ะใช่จ้ะ
อย่าให้มันเข้มนะ
จ้ะ
คือถ้าผมเราหน้าเราขาวผมเราอะไรผมเราบอลเนี่ยเป็นน้ำตาลพวกเนี้ยแล้วเราไปเขียนสีดำมันก็หลอกนะ
ใช่จ้ะ
จะเป็นงิ้วไปแล้ว ของป้าใส่ข้างไหน
อะไรคะ
ใส่ข้างไหน
ใส่ข้างนี้จ้ะ อืม
ข้างนี้นะ
ใช่จ้ะ
คือ บาดนี้พอไหม
จ้ะอีกนิดนึงก็ได้จ้ะ
ลงมาลึกเลย
จ้ะผมทางนี้มันน้อย
โอเค ข้างหน้าก็ เล็มนิดเดียวพอมันสั้นอยู่แล้ว
จ้ะผมมันสั้นแต่ข้างหน้า
เล็ม นิดนึงแต่งทรงไป ประมาณนี้ เล็มๆพอเล็ม ก็บีเสยมา ปกติดัดเนี่ยป้าดัดเอาหยิกมากไหมหรือพอดีพอดี
หยิกก็บางร้านเดี๋ยวก็ดัดให้หยิกจ้ะ
โอ้เดี๋ยวแต่ว่าผมว่าไม่ต้องหยิกมากหรอกป้า
จ้าจ้า
เอาแค่เป็นสปริงก็พอ
จ้าใช่
หยิกมากมันคือ
มันจะฟอยเนาะ
มันฝอยแล้วก็มันเป็นการลงน้ำยาที่นานเกินไปไง
จ้าใช่
คือผมมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยอ่ะ
จ้า
ตัด ยกขึ้น ตัดไปปลายที่เสียออกนะฮะ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ ของจริงนะที่รถพยาบาลเขากำลังวิ่งอยู่ ไม่ใช่ช่างใหญ่เอาเอฟเฟกต์มาใส่นะไม่ใช่นะ <laughs> ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วตัดตัดปลายออก ตัดปลายที่มันเสียออกให้นะ ครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณป้าดูความทุยนะ
จ้า
ทุยจากการตัดซอยนะ
จ้าโอ้
ป้าเห็นความทุยไหม
ใช่
เห็นนะเนี่ย
เห็นจ้ะ
ฐานทรงผมตัดออกประมาณนิ้วหนึ่ง ให้มันทรงมันลอยๆขึ้นมาหน่อยนิดนึงจะดูแลง่าย
จ้า จ้า
เห็นความทุยไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้
จ้าใช่คนคุยขึ้น
เออนั่นแหละมาเอาแค่นี้มาเอาทุยมาเอาทุย
จ้า
มานี่มาเอาทุย
<laughs> ไม่คุย
มาเอาทุย
<laughs> เพราะว่าผมแบบเหมือนกับร้านที่แถวบ้านตัดไม่ดี
ครับ
ตัดไม่ได้เลย
ตัดไม่ได้
ไม่
มันเป็นทรงผมผู้ใหญ่ซึ่งต้องใช้ประสบการณ์
มันเขาทำเหมือนคนแก่ไปเลยอะ
ใช่มันตัดยากสำหรับมือใหม่นะเพราะฉะนั้นช่างใหญ่ถึงออกมาสอนไง
<laughs> ใช่ จ้า จ้า
ออกมาสอนออกมาแนะนำวิธีการตัดผมผู้ใหญ่ตัดยังไงให้มันได้ความทุย
จ้า
มันก็มีการยกองศานะครับ ก็ทบทวนนะก็คือการยก
จ้า จ้า
ตัดฐานออกนิ้วนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ แบ่งผมมุมฉากขึ้นยก 90 องศาแล้วตัด point cutting นะครับชั้นที่ 1 2 3นะชั้นที่ 4 5 6 7เนี่ยยกแค่ 45 นะยกแค่ 90 องศา ก็คือชั้นที่ 1 2 3นั่นช่างใหญ่ตัดรวบรัดตัดตอนนะ หวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์นะคลิปนี้นะครับ ก็ ที่เหลือก็จะตัด แต่ง ฐานทรงนิดนึง ตัด ทีนี้ เรามาดูว่าฐานทรงเนี่ยควรจะบางไหมช่างใหญ่มองว่าไม่ต้องบางนะถ้าบางมันไม่สวยถ้าบางเนี่ยมันจะไปบางกว่าด้านข้างอีกไม่ได้ต้องด้านข้างมันหนาประมาณนี้เอาไว้อย่างนี้แหละให้มันหนาใกล้เคียงกันนะครับทั้งซ้ายและขวา นะครับเป็นเทคนิคนะการตัดผมไม่ใช่ว่าจะตะบี้ตะบันตัดให้มันบางให้มันผิวอย่างเดียวไม่ได้ดูข้างบนด้วยประกอบเนี่ยเขาเรียกว่า total look ภาพรวมอ่ะ ช่างต้องดูภาพรวมนะครับบางทีลูกค้าว่าตัดตรงนี้บางหน่อยตรงนี้บางหน่อยต้องเบรกเอาไว้นะ ตามใจลูกค้าไม่ได้ แต่ถ้าเรามั่นใจลูกค้าเขาจะนั่งเฉยๆนิ่งๆ ครับแต่บางทีเขาอาจจะช่วยดูว่า ซ้ายขวาเท่ากันไหม หนาบางเท่ากันไหมเนี่ยบางทีธรรมชาติของลูกค้าเนี่ยผม บางทีก็ด้านซ้ายหนาด้านขวาบางเนี่ยแล้วก็พยายามตัด balance กันให้มากที่สุดนะ วันนี้ก็ให้ดูแค่นี้แหละ นะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะดัดต่อวันนี้ขอบคุณลูกค้ามากครับผมครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปันเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงาน